ประชาชนชาวไทยทั้งหลายข้าพเจ้ามีความยินดีมากที่ได้ม่ท่ามกลางท่านทั้งปวงที่มาบำเพ็ญกุศลขึ้นปีใหม่ร่วมกันขอขอบใจท่านทุกคนที่มีน้ำใจไมตรีต่อข้าพเจ้าและพระอาทินีตลอดจนลูกๆทั้งคอยร่วมมือสนับสนุนเป็นกำลังใจ ให้แก่เราอย่างดียิ่งในกิจการงานทุกอย่างในปีที่ล่วงไปแล้วมีความเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่ยิ่งเกิดขึ้นในวิถีการเมืองซึ่งทำให้เราเกิดมีหวังและเกิดความกระตืรือร้นที่จะแก้ไขปฏิบัติตน ปฏิบัติงานให้ดีมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นเพื่ออนาคตของเราแต่ในขณะเดียวกันมีวิกฤตการณ์หลายอย่างเกิดตามมาทำให้กระทบกระเทือนอย่างมากถึงฐานะทางเศรษฐกิจก้างรการเมือง ตลอดจนสวัสดิภาพและความมั่นคงของชีวิตทำให้วันนวิตกกันอยู่ทั่วไปในเวลานี้ท่านทั้งหลายควรจะทำความเข้าใจให้ของแท้ว่าวิกฤตินิตรการที่เกิดขึ้นครั้งนี้ไม่ใช่จะเกิดขึ้นแก่ประเทศไทยแห่งเดียว หาเกิดขึ้นทั่วไปในโลกทุกแห่งหนเป็นธรรมดาที่เราจะต้องกระทบกระเทือนด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จิตเฉพาะหน้าของเราทั้งหลายทุกคนที่จะต้องทำก็คือต้องรับสถานการณ์อันวิกฤตนี้ ด้วยใจอันมั่นคงไม่หวั่นไหวและด้วยความรู้เท่าถึงการพร้อมกับร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติแก้ไขพ่อหนักให้เป็นเบาด้วยความสงบและพร้อมเพรียงไม่ก่อความวุ่นวายให้สถานการณ์ยิ่งร้ายลงไปอีก ทุกฝ่ายจำเป็นต้องเข้าใจให้หนักในกันเลกกันเห็นใจกันเสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวมร่วมกันอุ้มชูกันไว้เหมือนดังที่ได้เคยอุ้มชูกันมาแต่การก่อน เมื่อรวมกันดังนี้ก็จะเกิดพลังยิ่งใหญ่ที่จะสามารถขจัดอุปสรรคตัดข้องทั้งปวงให้หมดสิ้นไปได้ในที่สุดขออนุภาพแห่งพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษาท่านทั้งปวงให้ปราศจ,จาก พยานตรายและเหตุชั่วร้ายทุกสิ่งให้มีกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญาและกำลังสามัคคีอันแน่นแฟ้นสามารถประกอบกรณีกิจน้อยใหญ่ในหน้าที่ของตนของตนให้บรรลุผลบรรลุความสำเร็จตามที่มุ่งหมายเพื่อดำรงอิสรภาพพร้อมทั้ง ความเจริญร่มเย็นเป็นปกติสุขของบ้านเมืองให้สถาวรอ,อยู่ตลอดไปขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์และสิ่งพึงปรารถนาตลอดปีใหม่นี้โดยทั่วกัน